แต่พี่ลี่ต้องเติมเลยแต่ไม่เติม
แล้วไรดีไอ้นั่น
ให้ดีเติมให้เลย
ไม่อยู่ล่ะ
ฮะ
ไอ้ดี
เออ
มันไปแน่
ก็อยู่ตรงเราบ้านเยอะ
ตีรูปไม่มีตีรูป
ไม่มีถ้าไม่ดีเลยเดียวไปสู้มันเอามาขึ้นอย่างเงี้ย
จักรยานไม่มีนะเดินอยู่นะ
อ่า ถ้าไม่ดีไง ไอ้ดีเอาไปสู้มัน ไม่รู้ไปสู้ไปไรมันล่ะมันเอามาเลยมั้ง ที่เราบ้านเลยพี่ลี่
รถเกี่ยวข้าว
ถ้ายางอ่อนนั่นอย่าไปนั่น
เดี๋ยวเอายืดไปดิ
ถ้ายางอ่อนนั่นอย่า
เออ
ถ้ายางอ่อนนั่นอย่าไปนั่นมันไม่ใช่ใจ
ฮะ รถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าวค่ะ ดูแต่เดียวท้ายไปก็เลย
เห็นไหม
ฮะสวยไหม
นั่นไม่ลง บอกมันมาแก่นั่นเองอ่ะ
ฮะ เห็นไหมอ่ะ รถเกี่ยวข้าว
ก็แม่รีบเลยก็ไม่ได้เข้า รอบหน้าแกตัวไม่ลาเลย รอบหน้าแกตัวไม่ลา
<laughs>
เอาไอ้นั่นไม่ใช่ใจแต่เราไม่ต้องตั้งความมั่นอะไรมา
โอ
มันไม่แน่นอน
้ แต่ครั้งนี้ก็คงได้หลายเกวียนอยู่เด้อ10 เกวียนได้ป่ะ
เนี่ย
<laughs> ฮะ10 เกวียนได้หรือเปล่า แต่เล่นนักอึดอยู่แล้ว <laughs> นักอยู่ว่างี้ไปปกติเนี่ย ถ้าข้าวได้หน่อยนะ มันจะไปเร็วปุ๊บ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  <laughs> ไอ้นี่ข้าวนักหมดเลย
ไม่เนี่ยเราต้องว่าในใดปนี้ไงพี่ลี่
<laughs> อื
เพราะว่าปีแกงปีร่มเลย
ม ฮะ
เรียนได้บทเรียนปีแกงปีร่มก็จะซ้อนบอกเลย ปีแกงอ่ะ ก็มืออาชีพ
ก็อ่ะ
ปีแกงปีร่มเลย
อ๋อเบีย
อ่า ที่จะว่าปัจจุคืออย่าให้อ้างอย่าตามเขาเอาแน่นไว้ก่อน
ว่าเบอ เอาแน่นหน่อยก่อน
ซึ่งเราไปนั่นคุยเลย
เอาแน่นหน่อยก่อน
แต่แรกกันไม่คุยกับใครหรอก
<laughs> หลีไปคุยโอ้อะไร
เพราะว่าก็ซ้อนก็ว่างกับแหลกเพแล้วพี่ลี่ ก็อยากให้แหลกได้ดีไง นี่ที่ได้เป็นนั่นเพราะว่านี่ก็ซ้อนเท่เลย เมียน้องใจมั่งไงมั่งมันว่าเวลาสูบน้ำกับเงี้ยเลยพอฉีดยาข้าวเลยมัน หวายสูบน้ำใส่ ให้มันจมเลยข้าวมันรวดเอง ก็เลยบทเรียน
ใส่น้ำใส่น้ำไม่จม
เพ่เลย ใส่น้ำให้จมหอบตายข้าวลงดิน
ข้าวลวด ข้าวลวด <laughs> ข้าวลวดข้าวลวด <laughs>
พอเล็กถามว่าป๊อบเนี่ยแต่เห็นมันไม่ตายมันว่า
อ่ะ
ข้าวหญ้าพอมันได้รับแสง พอได้รับแสง มันจะนั่นไง มันจะลวด ไม่ตาย เพราะฉะนั้นพอสูบพอฉีดยาหญ้าใส่มันว่าวันหนึ่งสองวันก็โอ้นั่นได้เลย
เห็นรถไหมอ่ะพน รถเกี้ยวอะ <laughs> เออเล่แต่นั่นแหละพี่ยอมว่าใต้รูปมันเล่เยอะๆเลย มันอยากเล่
ถ้าเชื่อเลย
บอกให้มามันไม่มามันไม่มา
อย่างว่าแล้วก็ได้บทเรียนราคาแพงเหมือนกันเมื่อก่อนไงมันไม่เหมือนกัน
<laughs>
ซึ่งเรา
โอ้
ไปนั่นก็ไม่ได้ว่างดีเป้
วิวแต่ไม่ดูมันวิวสวยนะ
อืม วิวสวยนะ
เนาะ
อืม
ดูมันวิวสวย
ก็ยังบอกว่าเคยคุดก็คุดเราให้ทีมันอยู่แบบนี้พี่ดิอย่าไปตามเพื่อน
อนาคตไม่รู้มัน
อันเมื่อใจของเราแต่ของเราก็เลยบอกเลยว่าไม่
อะไร ตอนมาให้ตอนนี้คือเป็นแบบนี้
อืม
แต่อนาคต
เราไม่รู้
เพราะว่าเจ้าของเจ้าแหละเจ้าของก็ไม่ได้แต่
ใช่
ถ้าคิดทำก็ได้คิดทำแล้วมาหัน
อืม
เข้าใจปะ
ใช่
เออเราคิดทำแล้วก็หันเอาหันเอาใช่ไหม
เข้ามาทำอะไร ไม่ใช่เปลือนี่
ก็เป็นเจ้าของเลย
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือก็เนี่ยก็อยู่ไปเนี้ยแล้วก็ทำไปทำไปก็ยันเอาก็เอาได้ก็
เออเราเล็กก็ไม่ใจรู้นี่
เนาะ
เพราะว่าเคยมาทำก็ไม่ใจเราอีว่าแต่เรา
อนาคตก็เรียกอนาคต
อันเนี้ย นี่เคยมาทำปีคือไม่ใจไปนั่นเลยเราพี่ดิ
อนาคต อนาคตถ้าน้องลำบากมันก็ต้องมา
อืม
ไม่ลำบากก็ไม่มาแล้วไม่ลำบากก็
ไม่ใจทำงานเนี่ย อ๋อ มาอยู่ปะเนียนเขามันลำบากกว่าปะโนนนะบอกให้ อ่า
ลำบากแต่ถ้า
แต่ก็เราพอเพียงนะไม่ปลือถ้าไม่พอเพียงมัน เรียนเราอันเพราะว่าวิถีชีวิตมัน นั่นมาเร็ว
ก็ต้อง ตรงท้ายจุดตรงนั้นมันวาง
โน่นมาลงหมดแล้ว
อืม
ลง
แคท แคทเดินไปกันรอเสร็จแล้ว
หืม ไม่มาอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวรถมันจะมาตรงเนี้ย
เดี๋ยว
ตรงเนี้ยมันจะลง